สวัสดีครับ ขอนำเข้าสู่บทเรียนชุมชนพอเพียงกับการนำเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ จากตอนที่ผ่านมาผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความพอเพียงกันแล้วนะครับ ในส่วนของความพอเพียงระดับบุคคลและครอบครัว จะมุ่งเน้นให้บุคคลและครอบครัวอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ทั้งทางกายและใจ พึ่งพาตนเองได้อย่างเต็มความสามารถ ไม่ทำอะไรเกินตัว ดำเนินชีวิตโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น รวมทั้งใฝ่รู้และมีการพัฒนาตนเองอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อความมั่นคงในอนาคต และเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ในที่สุดครับ เราก็ทราบถึงที่มาและความหมายของคำว่าความพอเพียงมาแล้วนะครับ แต่เราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชุมชนของเราได้อย่างไร หัวข้อนี้เราจะมาลงในรายละเอียดเนื้อหาชุมชนพอเพียงกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายของคำว่าชุมชนพอเพียงกัน ว่าหมายถึงอะไร ชุมชนพอเพียงหมายถึงชุมชนที่มีสมาชิก มีความเข้มแข็ง มั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ทั้งในทางปฏิบัติ และมีทัศนคติที่ดีในการดำรงชีวิต พอมีพอกิน พออยู่พอเพียง ตามฐานะและมีความสุขยั่งยืน ชุมชนมีความสมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ชุมชนพอเพียงประกอบด้วยบุคคลและครอบครัวต่างๆ ที่ใฝ่หาความก้าวหน้า บนพื้นฐานของปรัชญาแห่งความพอเพียง คือมีความรู้ มีคุณธรรมเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตนะครับ จนสามารถทำให้พึ่งตนเองได้ เมื่อมีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับศักยภาพของชุมชน โดยมีการพยายามใช้ทรัพยากรต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชน ผ่านการร่วมแรงร่วมใจ ร่วมคิด ร่วมทำ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ เรามาดูการนำเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับชุมชนกันนะครับ ได้แก่การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมชุมชนที่มีอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ การรวมกลุ่มจิตสาธารณะชุมชน การใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างประหยัดและรอบคอบ การคำนึงถึงประโยชน์ของผู้อื่น และประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญครับ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ ต้องคำนึงถึงสี่มิติ คือ มิติด้านเศรษฐกิจ มิติด้านสังคม มิติด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงมิติด้านวัฒนธรรมนะครับ ในด้านเศรษฐกิจ มีการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ใช้ชีวิตอย่างพอควร คิดและวางแผนอย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกัน ไม่เสี่ยงเกินไป การเผื่อทางเลือกสำรอง ด้านสังคมคือการช่วยเหลือเกื้อกูล รู้รักสามัคคี สร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัวและชุมชนครับ ต่อมาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือรู้จักใช้และรู้จักใช้อย่างชาญฉลาดรอบคอบนะครับ เลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างรู้ค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ฟื้นฟูทรัพยากรเพื่อให้เกิดความมั่นคงอย่างยั่งยืนครับ ต่อมาครับ ด้านวัฒนธรรม คือรักและเห็นคุณค่าในความเป็นไทย เอกลักษณ์ไทย เห็นประโยชน์และคุณค่าของภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น รู้จักแยกแยะและเลือกรับวัฒนธรรมอื่นๆครับ จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่เป็นทั้งแนวคิดหลักการ แนวปฏิบัติตนของแต่ละบุคคลชุมชน โดยคำนึงถึงความพอประมาณกับศักยภาพของตนเองและสภาพแวดล้อม รวมทั้งมีเหตุผลที่ถูกต้องตามความเป็นจริง และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตนเอง คือไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ โดยใช้ความรู้ต่างๆ ถูกต้องตามหลักวิชาการครับ ด้วยความรอบคอบและระมัดระวังควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม รู้จักผิดชอบชั่วดี ละอายต่อการทำชั่ว ไม่เบียดเบียนผู้อื่นหรือสังคม มีการแบ่งปันช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น และมีความสำคัญในการปรองดองกันในสังคมกันนะครับ ร่วมกันสร้างสรรค์พลังบวก อย่างรู้รักสามัคคีนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ที่สมดุลและยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม ชุมชน ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ความเชื่อ และค่านิยมต่างๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ